สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาดูการขุดคลองใส้ไก่นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำ อี พี หนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สอง นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญ สองสาม เรื่องนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันเลยครับผม มาดูที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือระดับของขอบคลองนะครับ นี่ครับ ซึ่งความสำคัญของขอบคลองก็คือว่าเราจะต้องให้ขอบคลองนี้ได้ระดับนะครับ โดยเราจะถ่ายระดับน้ำใส่เสานะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะขึงเชือก เราก็จะปรับขอบคลองให้ได้ตามระดับเชือกนะครับ ให้พอดีกันนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราเติมน้ำ น้ำมันจะได้เท่ากันนะครับ จะทำให้คลองสวยนะครับ เพราะถ้าเราไม่ถ่ายระดับนี่ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปแล้วน้ำไม่เท่ากันนี่ขอบคลองจะไม่สวยนะครับ มาดูเรื่องที่สองนะครับ ก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะขุดคลองใส้ไก่ด้วยมือนะครับ ก็คือต้องเป็นช่วงเดือนนี้แหละครับ เดือนกันยาถึงตุลานะครับ เป็นช่วงปลายฤดูฝนกำลังเป็นปลายฤดูฝนและก็ต้นหนาวนะครับ เพราะว่าดินจะได้ไม่แข็งนะครับ นี่จะให้เพื่อนๆดูดิน นี่ครับ นี่ดินที่คลองใส้ไก่ผมนะครับ นี่ขนาดฝนตกชุกนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกสักสองสามวันนี่คือจอบนี่ขุดไม่เข้าเลยนะครับ สามวันนะครับ ผมลองดูแล้ว ที่ฝนทิ้งช่วงไปสามวันนี่คือขุดไม่ได้เลยครับ ต้องพัก หรือไม่ถ้าเราแก้ปัญหาได้ก็อาจจะต้องเติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็ขุด ซึ่งสรุปก็คือช่วงที่เหมาะสมก็คือนี่แหละครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยครับ ที่จะขุดคลองใส้ไก่ด้วยมือนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากขุดก็ควรจะขุดช่วงนี้นะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องการจัดการดินจากการขุดนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะครับ มันหนักตั้งแต่ต้องขนดินขึ้นจากคลองใส้ไก่แล้วนะครับ เราก็ควรจะวางแผนล่วงหน้านะครับ ว่าเราจะใช้ดินทำอะไรนะครับ เพราะเวลาเราขนเราจะได้ไม่ต้องขนออกไปไกลนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นของคลองผมเนี่ยครับ ก็คือผมจะใช้ดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยทำเป็นขอบคลองนะครับ โดยผมจะปั้นเป็นให้สูงขึ้นมาจากขอบคลองประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ แล้วแต่ดินนะครับ ต้องรอดูว่าเวลาขุดเสร็จแล้ว ดินจะเยอะหรือว่าน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ซึ่งการทำแบบนี้ก็จะทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นนะครับ เวลาผมขนดินผมก็เอาแค่ไปเทลงข้างคลองนะครับ ไม่ต้องขนออกไปไกลนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใน อี พี สาม สวัสดีครับ